เลี้ยงควายเนี่ยเลี้ยงเพื่อเพื่ออะไร เลี้ยงเอาไว้บูชาเล่นหรือ หรือว่าอย่างไรใช่ไหมครับ การเลี้ยงควายผมบอกเลยเลยนะ การเลี้ยงควายจะยั่งยืนหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับผลตอบแทนมันคุ้มค่าหรือไม่จริงไหมครับ ที่พูดเนี่ยเป็นเป็นห่วง พี่ห่วงพี่น้องเกษตรกรบางท่านนะบางท่านเห็นโพสต์ทาง Facebook ทางอะไรต่างๆเราก็เห็นสื่อเข้ามา มันชอบแบบเนี้ย ก็พัฒนาแบบเนี้ย ชอบ ชอบใครชอบมันอ้าวไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่มีใครว่า อันนั้นไม่มีใครว่าแน่นอนจริงไหมครับ เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะชอบแบบไหนชอบแบบนู้นพัฒนาไป แต่อย่าลืมนะครับ ผมเห็นหลายคน ที่เริ่มพัฒนาก็บอก เฮ้ย ผมชอบแบบนี้ก็พัฒนาแบบนี้แหละ ไม่เป็นไรทุกคนมีสิทธิ์ได้แต่วันหนึ่งก็จะต้องมีคำตอบกับตัวเอง เอ่อ เลี้ยงควาย คำถามว่า เลี้ยงควายเนี่ยเลี้ยงเพื่อเพื่ออะไร เลี้ยงเอาไว้บูชาเล่นหรือหรือว่าอย่างไรใช่ไหมครับ การเลี้ยงควายผมบอกเลยเลยนะ การเลี้ยงควายจะยั่งยืนหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับผลตอบแทนมันคุ้มค่าหรือไม่จริงไหมครับ ถ้าเลี้ยงควายแล้ว ผลตอบแทนคุณไม่คุ้มค่า ขาดทุนอยู่เรื่อย ควักกระเป๋าอยู่เรื่อย วันหนึ่งเมียก็เหล่ตาแล้ว พี่เลิกเลี้ยงได้แล้วมั้ง <coughs> มีแต่ขาดทุนจริงไหมครับ ในเมื่อเราไม่ใช่มูลนิธิที่รับเงินบริจาคมาโดยไม่ต้องลงทุนอะไรแต่เราต้องลงทุนทุกวันนะครับค่าเลี้ยงค่าลุงน้องค่ากินมันมีมันมีต้นทุนอย่างนั้นแหละ ถ้าเราเลี้ยงควาย แล้วเราได้ผลตอบแทนไม่คุ้มค่าวันหนึ่งเราก็ต้องเลิกเลี้ยงไม่มีทางยั่งยืนครับอันนี้ผมบอกได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์จากประสบการณ์และเห็นมาเยอะแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย คนที่จะเลี้ยงควายแล้วมีความสุขแล้วยั่งยืนคุณต้องคิดว่าการเลี้ยงควายเนี่ย มันจะให้ผลตอบแทนมาที่คุณจะอยู่รอดได้อย่างไร คุณอาจไม่ต้องคิดว่าจะต้องมารวยเพราะควายแต่ มันต้องสามารถเลี้ยงฟาร์มอยู่ได้คุณถึงจะเลี้ยงอยู่ยั่งยืนได้จริงไหม ถ้าไม่ทำไม่คิดแบบนี้ เลี้ยงเพราะความสนุกเลี้ยงไปวันหนึ่งก็ต้องเลิกเลี้ยง เพราะมันไม่คุ้ม นะอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับอยากฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับบางคนก็เห็นหลายๆคนมือใหม่เนาะก็อย่างนั้น ส่วนที่สองอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกว่าบางคนบอกว่าเอ้ยผมชอบแบบนี้ผมก็เลี้ยงแบบนี้ไม่เป็นไรพัฒนาไป แต่คุณต้องคิดนะว่าการพัฒนาควาย เหมือนคุณเป็นโรงงานผลิตสินค้า คุณผลิตสินค้าไปแล้วไม่มีใครซื้อเนี่ย คุณจะกำไรหรือขาดทุน โรงงานคุณจะอยู่ได้หรือคุณจะเจ๊งเห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ในการพัฒนาควาย ต้องมองได้ว่า ควายแบบไหนที่คนทั่วไปเขาชอบกัน ก็เหมือนเราผลิตสินค้าเราก็ต้องมองตลาดใช่ไหมครับ ตลาดเขาชอบสีแดงคุณไปผลิตสีเขียวไงคุณก็ขายไม่ได้แล้วคุณก็เจ๊งใช่ไหมครับเพราะนั้น คือ จะผลิตสินค้าอะไรมาก็ต้องมองว่าตลาดเขาต้องการบริโภคอะไรนี่คือเป็นหลักเบสิกพื้นๆเลยนะผมไม่เก่งการตลาดผมไม่รู้เรื่องหรอก แต่เรา เราก็ต้องคิดแบบนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากเลี้ยงควายอย่างมีความสุขและยั่งยืนมันมีรายได้ตอบแทนมาพอเลี้ยงลูกน้องเราได้แต่พอเลี้ยงครอบครัวเราได้เราอยู่ได้อันนั้นน่ะคือโจทย์ที่ทุกคนปรารถนาอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกพี่น้องบางคนนะครับ ถ้า เอ่อเขาเรียกอะไรนะมีมีความเป็นส่วนตัวสูง <laughs> เอาแบบนี้แหละชอบแบบนี้ ก็ต้องคิดเผื่อด้วยนะวันหนึ่ง ขายควายไม่ได้ หรือขายไม่ได้ราคา ก็อย่าบ่นเสียงดังเนาะต้องบ่นในใจแล้วแหละ ต้องเป็นแบบนั้นนะอันนี้นี่ต้องบอกด้วยความเป็นห่วงนะครับเพราะว่า ต้องคิดว่าผมมองว่าอย่างที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มองแบบไหนมันดีแต่ผมมองว่าควายที่ดีต้องอยู่ในแกนกลางใช่ไหมครับ ทุกคนน่าจะชอบเหมือนกัน รูปร่างสูงใหญ่ยาวเหมือนกันก็น่าจะชอบเหมือนกันเนาะ รูปทรงสวยดูแล้วแม่เนียนหูเนียนตาเลยกล้ามเนื้อก็ดีด้วย ทำไมใครจะไม่ชอบจริงไหมครับนี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่าชาวควายจะต้อง คือเลี้ยงควายแล้วมันก็ต้องวางแผนเหมือนกันเนาะไม่ได้เลี้ยงไปวันๆเลี้ยงไปวันๆ เอ่อเอาอีกนิดนึงเอ่อพูดถึงชาวควายเนี่ยเอ่อก็ เคยจะพูดหลายครั้งแล้วว่าการพัฒนาควายอย่าเอาง่ายเข้าว่า อย่าเอาง่ายเข้าว่าคือหมายความว่า พ่อพันธุ์ตัวไหนก็ได้ ใส่ใส่ไปเถอะ ออกมาเป็นลูกควายเหมือนกันไม่ใช่หรอกครับ นะพ่อพันธุ์ทั่วไปพ่อพันธุ์บางตัวเนี่ยโครงสร้างมันหนักห้าหกร้อยโล กับพ่อพันธุ์บางตัวที่มันหนักเป็นตันโครงสร้างใหญ่เนี่ยลูกออกมาไม่เหมือนกันหรอกครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับอันเนี้ยต้องบอกได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงควายก็ต้องใส่ใจ โอ้ผมจับสัตว์ไม่เป็น จับสัตว์มันไม่ได้ยากอะไรหรอกถ้าอยากจะเรียนรู้จริงไหมครับถ้าเราใส่ใจและอยากจะเรียนรู้ การจับสัตว์เพื่อผสมเทียมอันนี้เอานี่บอกเลยกันว่าการพัฒนาพันธุ์ควายที่ดีที่สุด คือการผสมเทียม เพราะว่าการผสมเทียมสามารถเลือกพ่อพันธุ์ที่เหมาะสมกับแม่พันธุ์ของเราได้นี่คือสุดยอดแล้ว ถ้าเราใช้ผสมจริงเนี่ยถ้าเราคุมฝูงเนี่ย พ่อพันธุ์เรามันไม่เหมาะกับแม่ควายทุกตัวในฝูงเราหรอกอ่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้อง ต้องคิดนะครับว่า เอาแม่พันธุ์เราผสมกับไอ้หนุ่มข้างบ้าน น้ำหนักประมาณห้าหกร้อยโล กับ ตั้งใจ จับสัตว์ผสมเทียมกับพ่อพันธุ์ที่น้ำหนักเป็นตันเนี่ยลูกออกมาราคาต่างคนละเรื่อง ต้องบอกให้พี่น้องคิดว่า พ่อคุณภาพต่ำกับพ่อคุณภาพสูงเนี่ย ใช้เวลาเลี้ยงแม่พันธุ์เท่ากันไหม เสียค่าใช้จ่ายเท่ากันไหมเท่ากันจริงไหมครับแต่เวลาเลี้ยงเท่ากันค่าใช้จ่ายเท่ากันแต่ผลลัพธ์คนละเรื่อง ผลลัพธ์ พ่อมันหนักหกร้อยโลลูกมันก็คงประมาณนั้นแหละ แต่นี่พ่อมันหนักเป็นตันอาจจะมายีนบางตัวมันได้พ่อมาเยอะดินเดี่ยมเยอะมันใหญ่โตขึ้นมา จากการที่เราจะขายได้เป็นควายเนื้อตัวละสองสามหมื่นเราขายได้ตัวละเป็นแสนหรือแสนกว่าหรือหลายแสนก็ได้ถ้ามันไปตามพ่อเยอะเลยก็มีจริงไหมครับ อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ที่พูดเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นห่วงพี่น้องทุกคนนะ
เลือกเลือกพ่อพันธุ์ผิดชีวิตเปลี่ยน
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเลือกความพันถูกชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ จับเงินล้านเล่นๆเลยบางคนเห็นไหมครับบางคนแม่แม่ควายของตัวเองเนี่ยมูลค่าไม่มากเลยนะหลักหมื่นหลักแสนต้นๆเลยนี่แต่ปรากฏผสมพ่อพันธุ์ชั้นดีออกมาแล้วดี มีคนมาขอซื้อห้าแสนมีคนซื้อเป็นล้านก็มีนะครับอันนี้ต้องต้องต้องฝากเลยนะครับว่า เพราะว่าพออยู่ในวงการเนี้ย จริงๆผมจริงๆผมปรารถนาดีกับทุกคน ทุกคนอยากให้คนที่อยู่ในวงการนี้มีความสุขในการเลี้ยงควาย มีความสุขในการเลี้ยงควายคือหมายความว่า เรา มีผลตอบแทนมีรายได้ออกมาที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะไม่ต้องว่าต้องมาควักทุนอยู่เรื่อยนะจนควักไปเรื่อยๆก็ทะเลาะกับเมียแล้ว ใช่ไหมครับเมียก็บอกให้เลิกเลี้ยงแล้วก็เริ่มหงุดหงิดแล้วอ่ามันก็ผลตามมาหมดแหละครับ ถ้า ผมต้องบอกว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยจะยั่งยืนหรือไม่ มันต้องเลี้ยงตัวเองได้และอยู่คุ้มทุนนี่สำคัญมากเลยนะครับ